เหมือนว่าเราจะเจอซี่ไก่ต้นหนึ่งตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย เหนื่อยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนิดเดียวแต่ก็ ไม่ไหวแล้วนะก้าวขาไม่ออกเลยดูหน้าแต่ละคนดำปิ๊ดปี ไม่ไหวจะเคลียร์เพราะว่าเราต้องใส่ไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าน้ำอ่ะมันจะไม่พอถ้าเราขึ้นไปข้างบนนะคะแพตตี้ทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็อยากไปค่ะค่ะวิว สวยมากเลยนะคะ ยังไม่ถึงจุดที่เราจะไปพักนะอีกนิดนึงใกล้จะถึงอีกนิดเดียวนะคะนี่เปิดต้นนุลสดาลิมอ ก็จากคลิปที่แล้วนะคะเราก็เดินมายังไม่ถึงสักทีนะคะตอนนี้กำลังขึ้น ดอยต่อค่ะ เดินอีกประมาณสัก สองสามชั่วโมงนะคะก็ถึง เหนื่อยมาก ดอยชันมาก เหนื่อย เหมือนว่าเราจะเจอซี่ไก่ต้นหนึ่งค่ะเราไปดูว่า ได้ได้หรือยังนะคะได้ค่ะ
มีอ่ะเนี่ย ยับมือขนาดเรือเนี่ย
มีหนามเต็มเลยนะคะเนี่ย
เออ อันนี้ครับอันนี้เดินพวกบาทได้มันได้ได้บาทกี่เหรอ
โอ้ เยอะเลย เยอะเลยค่ะพี่ ต้องค่อยๆเอานี่ออกก่อนนะ แล้วก็เราจะได้กึทีเดียว นี่ค่ะ ของแปลกอีกอันนึงนะคะที่แบบคนหากินยากนะคะ นี่เวลาจะเอาก็ต้องแบบนี้
ดึงนั้นออกดึงนั้นออกให้หมดเลยโอ้
ว้าว นี่
โอ้สวยมากเลย
โอ้โหอันนี้แบบอย่างดีมากกำลังต้นอันนี้เลยนะคะ
กำลังดีเลยเนี่ย
ฮะ นี่ค่ะ เกลือเพาะคือนะ
คือได้หรือเปล่า
คือเดีย คือเดีย
เอาเอาถุงไหม
ไหนเอาถุงมา โยนลงมาเลย
โอ้
ว้า อ่ะ โอ้นี่แบบคืออันนี้กำลังพอดีเลยนะคะถ้าเป็นแบบเนี้ย พี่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 เคยกินกันไหมคะที่บ้านพี่พี่มีกันไหมเอ่ย
ไม่มีครับ กลัวไม่กล้ากิน
แน่ใจเหรอไม่มีเหรอ เนี่ยดูสิ
โอ้ยเหนียวมากเลยเนี่ย เหนียวมากเลยหลังมันนะ
อือหือ
อย่างเหนียวเลย
เนี่ยค่ะจะอยู่ตาม ต้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นปาล์ม
ต้นปาล์มต้นปาล์ม
โว้ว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 
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย เออเออเออ เออ
นะฮะ ล่วง
หากินยากนะคะอยู่ตามดอยสูงด้วย มีต้นปาล์มที่ไหนก็อาจจะได้กินค่ะแต่ถ้าไม่มีก็ ไม่ได้กิน คนที่ชอบกินก็คุ้มอยู่เนาะ <laughs> มาแล้วได้กิน
แต่ตัวใหญ่มากเลย เมื่อก่อนกลัวมากเลยนะ
จริงเหรอ
อันนี้คือเป็นยา เป็นยาชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นยาด้วยนะคะ
คือหากินยาก เกี่ยวกับต้านมะเร็งอะไรพวกนี้
เหรอ เคยได้ยินแม่บอกว่าเป็นยาด้วยนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นยาอะไร อันนี้คือถ้า อันนี้คือถ้ามีเด็กน้อยที่บ้านนี่กินไม่ได้นะคะบางคนเขาก็ถือนะ แบบคือแบบว่าเด็กจะแพ้นะคะได้กลิ่นก็ไม่ได้เลย อะไรนะชิ อะไรนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ อีกไกล อีกไกลมาก เดินประมาณอีกกี่ชั่วโมงชิ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง แล้วถ้าอันเนี้ยถ้าโตขึ้นกลายเป็นอะไรอ่ะ
กลายเป็นผีเสื้ออย่างหนึ่ง
อ๋อ ถ้าเราไม่กินนะเขาก็จะกลายเป็นผีเสื้อนะคะ โอเคเดี๋ยวพ่อให้พ่อออกัสเก็บเนาะเดี๋ยวเราไปไปละ เราเดินช้ามากเลย เนี่ยเป็นดอยลงไปเลย อยู่แบบเหมือนหัวดอยแล้วนะคะตอนเนี้ย
เดี๋ยวก็จีก็ตามเราอย่างนี้สว่าจีทุกคนเลย
เริ่มเห็นวิวละ นะคะ
แรกเลย
นี่อันนู้นก็มีค่ะต้นนั้นก็มีนะคะ แต่ว่าเราก็จะ
มา
ยังไม่เอานะคะ ไป
ใส่เลย
โอเคไปกันต่อ น้องชายแบกน้ำขึ้นไปด้วยนะคะ วิวด้านหลัง อึ๊ย
那水来了，
อืมเนี่ย
嗯，
ว่าดารอดู
那就白云，
อืม
我就在跑去的这个。
ไป เราก็เดินกันอยู่บนสันดอยนะคะนี่เป็นไงบ้างพี่แพนเค้ก
แฝงตัวกับย่าแล้ว
ฮะ
รอยิง
ทำช้อนอ๋อตรงนี้มีไม้ไผ่แล้วเจอไม้ไผ่แล้ว
พี่ฝน พี่ฝนศัตรู
ว้าว
ซุ่มยิง
นี่กำลังทำช้อนนะไม่ได้เอาช้อนมา
ไม่สัญไม่มีสัญญา
เออมาแล้วตะเกียบเลยโอ้แล้วตะเกียบไปดิ
นี่ก็ช้อนนั่น
อันนี้ทำช้อนไปนะคะ บานนี่อุดตัวแล้วค่ะ
เดี๋ยวละ
นี่ค่ะไม้ไผ่ไม้ไผ่นี่มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ก่อนเราจะขึ้นไปเราก็ต้องทำช้อนแล้วก็ทำกระบอกหุงข้าวใช่ไหมพี่อ่าหาหากระบอกหุงข้าวด้วยนะคะ เพราะว่าหม้อเราไม่แบกมานะคะหนัก ก็เลยว่าจะมาเอากลางป่ากันดีกว่า ถ้าจะเหนื่อยมากเลยนะ
ให้ให้กินน้ำไหม
หลับเลย เหนื่อยใช่ไหมคะ
ตรงสาม
เก่งมากเลย นะ เก่งที่สุดเลย ใกล้ถึงหรือยัง ชี้ใกล้ถึงยัง
อันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ยก็เดือนห้าเดือน
เนี่ย อยู่อยู่เนี่ยเรามองไปแค่นิดเดียวเอง
แค่นิดเดียว
เนี่ยเดี๋ยวแค่ข้อศอกศอกศอกเดียวไปได้น่ะ
ศอกเดียวแต่ใช้เวลาอีกชั่วโมงใช่ไหม
ดอกเดียวยังไม่ถึงพี่ฝนเลย
ใกล้จะถึงแล้วนะอีกนิดเดียวค่ะเขาบอก อีกนิดเดียวนี้ไม่รู้จะอีกนานไหมอีกสองลูกภูเขากี่ลูกพี่
ก็รุ่นนี้ไปแล้วก็ขึ้นไปก็ถึงเลย
เอ้ยใกล้ถึงแล้ว
ว่าทำไมมันชันจังเลยอ่ะ
เออขนาดนั้นว่าฉัน
แต่ชันมากเลยนะคะ
เรามาเป็นเลี้ยงผากันเถอะ
เก้าสิบ
<laughs> เลี้ยงผา
เก้าสิบองศา
ส่วนมากตรงนี้นี่คือสัตว์ป่าอ้วนแต่บ้างนะ
เลี้ยงผาเสือ
เออ
อัง
เก้ง
เดี๋ยวเป็นอังกอร์เดี๋ยวเป็นอังกอร์
เก้ง
เสือนี่แต่ก่อนนี่ กัดวัวพ่อแถวๆเนี่ยข้างล่างนู่น
อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะเลี้ยงผาเก้งกวางมีหมดนะคะเสือ มีหมดค่ะ ไปกันต่อแล้วนะคะตรงนี้ก็คือ จะ ชันนิดนึง เด็กๆต้องค่อยๆเดินกันนะคะ
他说，
นักท่องเที่ยวค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
你这是人，
ต่อคิวต่อคิว
这话他录录我就录，
ตัวเลยนะ
录我。
ไม้ไผ่นี่มีแค่ที่นี่ที่เดียวถ้าไปที่ถ้าข้างบนนี่คือไม่มีแล้วนะคะ โอ้เพนเค้กเดินเก่งมากเลย
ลดไป หนึ่งกิโลห้า
โอ้ย แล้วก็ขึ้นดอยต่อ
ตีแล้วเขาบาดอยู่แล้วฮะตี 这个是这里啊，这里。
ลงดอยแล้วก็ขึ้นดอยต่อนะคะ
我来他的工作就那个。
อันนี้เป็นก้อนหินใช่ไหมพี่
เออ
โอ้เป็นก้อนหินใหญ่ๆเลยค่ะ
เนี่ยจอนะครับบทคนละ
บสุขลอ
โอ้ดูไปละ没干，
ไม่ขอดูด้วย
他说了不了，没老不管。
ถ้าจะระเบิด
แล้วกินใหญ่มากเลย
来，
เนี่ย
นี่ค่ะเหมือนน้องชายบอกว่าเห็นรอยเท้าเสือนะ
ตรงนี้
นี่
แล้วก็ตรงนี้
นี่
那你六库这里，
นี่
那你六库，
ชิ นี่แหละ
我不不。
นี่เหรอ
ตรงนี้มีโน่ตรงนี้
อีกเลสโซเวลตัวนี้
โอ้มองมองไม่เห็น
นี่ไงเสือตัวนี้ไง
นี่ไงเสือตัวนี้
ไม่ใช่ถ้าเราตีหมามันเล็กนิดเดียวเนี่ยนี่อุ้มเท้ามันใหญ่ไหม
เสือดำ อ๋อนี่ไงอุ้มเท้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
เอ๊ะกระเป๋า
ไปต่อ
ไปไปไป
เจนจะมันนี่กิ๊ก
我给提来，你看路红红了。
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว ไปเห็นเค้กไป
Ini terus sampai dua belas.
干巴干巴แข่งกันนั่นเที่ยวอะไรกันกันเขามาช่วย
อืมแข่งกับนักท่องเที่ยวนะคะว่าของใครจะถึงกว่ากัน เครื่องบิน
น้ำเงิน
น้องเที่ยวแห่เลยนะอ่ะแห่ดูละเนี่ย
เหนื่อย เหลือนิดเดียวค่ะ
ตีจะรอดแล้วมึงอ่ะ กูเนี่ยนะ
เหลือนิดเดียวแต่ก็
ฮะ
ไม่ไหวแล้วนะก้าวขาไม่ออกเลย ก้าวขาไม่ออกบอกเคยไม่ได้จริงๆ
รู้จักวะ
ตรงนี้เป็นผาสวยมากเลยนะ ข้างบน แต่ละคนสู้มาก สู้มากค่ะ ต่อกระบอกไม้ไผ่ไปหุงข้าวด้วยนะคะ ตอนนี้ก้อนหินใหญ่มากเลยพ่อ เออ ทุลักทุเล
ไง
อะไรนะ
จะถึงเป้าหมายแล้วทำไมไม่ไป บอก
เลยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เราจะสู้ไปด้วยกัน ให้ถึงฝันก็ อันนี้คือพี่แม่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะให้ได้เห็นวิวสวยๆค่ะ เราจะสู้ มีมะขามป้อมด้วย
ใกล้จะถึง เป้าหมายของเราแล้วเร็ว เร็วเพื่อ เอฟ ซี นะ เร็วเร็ว สู้สู้
ข้างบนนี่คึกคักมากเลย เกือบถึงแล้วนะคะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆ พอได้พอดี ไม้เนี่ยไปทำอะไรนั่นนี่ ไม่ค้ำเธอนี่ เดี๋ยวเราขอดีเดี๋ยวเราขอดี
รองเท้าเดินป่าเลยนี่นั่นก็ขึ้นไปถึงขั้นบนสุดละ
โอ้
สู้สู้
สู้แม่ไม่ไหวเลยเด้อ
เหยียบออกข้างดิเออ มันจะหนักตอนที่ก้นอ่ะ <laughs> เหยียบข้างๆสไลด์ด้านข้างอ่ะ เออขนาดนี้ไม้ค้ำเนี่ย
มีแหล่งน้ำที่ ตรงนี้ให้เราอีกหนึ่งที่นะคะ ก่อนเราจะขึ้นไปดอย อันนี้คือ
他他他把没了，
ฮะ
他他把嘞，
เดี๋ยวนะ
他个不要的。
อันนี้คือ ถ้าใครแบบไม่ชำนาญกับทางนะคะจะไม่รู้นะคะแล้วก็อาจจะหลงป่าได้นะคะต้องให้คนในพื้นที่พามานะคะ ถ้าใครอยากมานะคะ เหนื่อยมาก อ่ะ very good
啊，提提
น้ำเย็นอะ น้ำสะอาดอะค่ะที่เบอร์อะไรค่ะ ที่เลยค่ะ
我对那个他。
โอเค เดี๋ยวตักน้ำใหม่นะคะ เพราะว่าน้ำนี่สกปรกมากเลย
哟，你那我们这些他主要呢，叫他主那个六七级。
นี่เรากำลังจะ ใส่ข้าวหลามกันนะคะ
เรากำลังจะสเลเป็ด
ดูหน้าแต่ละคนดำปิ๊ดปี ไม่ไหวจะเคลียร์
ทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังใส่ข้าวหลามค่ะ
กำลัง
เพราะว่าเราต้องใส่ไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าน้ำอ่ะมันจะไม่พอถ้าเราขึ้นไปข้างบนนะคะ
อันนี้คือแหล่งน้ำที่สุดท้าย
ต้องใส่น้ำไปเลย ใช่ค่ะ
บนยอดดอยนี้
บนยอดดอย
ดูวิว
ต้องช่วยกันใส่
อย่าเอาแมงเยอะนะ
เพราะว่าตอนนี้คือนักท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะแล้วนะเราต้องไปจองที่ เดี๋ยวมันเดี๋ยวจะถึงไม่มีที่
วัตถุดิบ วัสถุดิบ <laughs> ใส่อะไรบ้าง กะทิ
กะทิแล้วก็ข้าวเหนียว
ใส่ผงชูรสได้ใช่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
เห็นมีรสดีด้วยนะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ไปทำกับข้าวข้างบน
โอ้แต่แมงอะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย
เต็ม กินกินเลยนะ กินขี้ควาย
สงสัยเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหวาน
<laughs> เค็มหรือเปล่า
你不是当我的那里，
ฮะ
你当来把这面了，
เออ
你做了。
เกลือ
你来。
ซิกา
มันขึ้นมาแบบทุละทุเลแต่ก็ดีใจถ้าได้เห็นวิวแล้วก็คงจะ อเมริกาโน่อยู่ มีแล้วซาบุระ อันนี้ได้อันหนึ่งแล้วเหรอ ประมาณสักสี่อัน หรือสี่แท่ง อันนี้แบบดิบๆมากเลยนะคะพอแบบให้มันได้หอมๆก็พอ อันนี้ค่ะ เก็บถุง ซื้อแล้ว
ไอ้ที่อุทุมหายไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ยยังน้ำยังไม่ถึง คุณน้องรู้เนาะ
ใส่กะทิหมดเลยใช่ไหม
รีบทบว่ารูดแล้วนี่ก่อนรูดอันนี้ก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เลยเจ้า
ไม่เดินขึ้นไปเหรอ ไม่เดินขึ้นไปถึงแล้ว พลอยมันขึ้นไปไงวะ เอาว่าไงเพื่อนรัก
หักเหลี่ยม
โอ้โหดูพี่เป็นเช่นกัน เอาแล้ว ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เรื่องถ่ายละไปก่อน
มาเอาปุ๋ยไหมหน่อยจะใส่นี่
แต่พูดแต่พี่น้องนี่เหรอ
ไปไม่เอาแก๊สสู้ไหม เออ
เพื่อพี่ เอฟ ซี ทุกคนแพทตี้ทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็อยากไปค่ะ ช่วยคิดด้วยกันนะคะ โอ้
ถนนนี่เออทางขึ้นมานี่เก้าสิบองศาเนี่ย เก้าสิบองศา
ไม่ไหวเลย อีกนิดเดียว
เป้าหมายของเราอยู่นู่น
อีกนิดเดียวค่ะ
เป้าหมายของเราอยู่นู่น ดูวิวกันนะครับ วิว โอ้วิวนี่ ก็คุ้มค่ากับ การที่เราได้ขึ้นมาตรงนี้ ธรรมชาติ
ไปแล้วหมูเน่าแล้ว รีบขึ้นไปแล้วหมูเน่าแล้ว โอ้เย็น เย็นมาก เราใกล้จะถึงดอยแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอยอีกดอยหนึ่งนะคะเป็นปีเหลาโจชื่อว่าปีเหลาโจนะคะนักท่องเที่ยวก็จะขึ้นไปตรงนั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะอยู่ต่ำกว่าของเราที่เราจะไปนะคะ ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดเดียว โอ้ยโอ้ย อีกนิดเดียวตั้งแต่เมื่อกี้นะคะ ก็ยังไม่ถึงสักที โอ้ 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 ว้าว นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริงๆค่ะ กัดฟันสู้ ว้าว พี่ชายเป็นยังไงบ้าง เจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่นยังเหนื่อยนะโอ้โหแล้วเจ้าเพชรจะไม่เหนื่อยได้ยังไงนะ อ่ะมองลงไปข้างล่างนู่นเลย โอ้เห็นหมู่บ้านเลย สู้แพนเค้กสู้สู้
มองมามองที่เท้าด้วยอย่าไปมองข้างหลัง
โอเค พ่อเอามาไปด้วย
ที่ไหนอ่ะ
เป็นไงเพื่อนๆเค้กเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตัวเองโคตรเก่งเลย
ใช่แล้วค่ะเก่งมาก
เป็นนางฟ้า
พี่ฝนสู้สู้
เป็นนางฟ้าบนดอย
นางฟ้าบนดอย ค่อยๆเดินลูก
หมาอยู่ไหนล่ะ
พี่ฝนสู้ๆ
มาช่วยเหลือ
ตกลงไปทำไร่มาหรือว่ามาเที่ยวดูเท้าดูมือ
โอ้ยยังไม่ถึงเหรอ
ยัง อีกนิดเดียวนิดเดียว
ปวดหลังอ่ะ
พ่อจะไปไปยังเชื่อละ
เออโอ้ยนี่วะ
ไปอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวของเรา อันนี้ต้องเอาหมาไปด้วยนะ
ไป
เอามา
วิ่งวิ่งเฟี้ยว
ไป ไหนนี่ไปล้อ
เลยไปเส้นค่ะนี่
ก็ถึงนอนเลยเนี่ยเล่นเนี่ย
ฮะไปก่อนทุกคน นี่ว่าถึงแล้วก็ยังไม่ถึงอีกนะคะ นี่
ว้าว
ไปพี่พี่ฝนไปก่อนลูก พี่ฝนสู้ๆดูหน้าพี่ฝน ไม่ใส่รองเท้าเราดู มาเที่ยวแล้ว เหมือนไปทำไร่มานะดำทั้งหน้าทั้งตัว เราจะไปแล้วถึงจริงๆแล้วนะคะ พี่ชายกับน้องชายแบกกระเป๋าช่วย ตัวเบาเลยอ่ะ นี่ค่ะวิว สวยมากเลยนะคะ ยังไม่ถึงจุดที่เราจะไปพักนะอีกนิดนึงใกล้จะถึงอีกนิดเดียวนะคะนิดเดียวจริงๆนะคะ เห็นวิวข้างหลังไหมรอบๆนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆเออวิวสวยๆนะคะที่แพทจะพาพี่ๆทุกคนไปดูนะคือตอนนี้คือตัวเบาแล้วนะคะน้องชัยมาแบกกระเป๋าช่วยนะคะ เหนื่อยมากอะแต่ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าไปถึงหัวดอยแพทว่าคุ้มมากเลย ตัวเบา ตัวเบาแล้วแบบอื มีแรงที่จะพูดเยอะขึ้นเลยนะคะมองลงไปได้เห็นในหมู่บ้านเห็นเกือบหมดเลยนะคะ วิวก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆเห็นไหมคะด้านหลังเนาะด้านหลังของแพทเลยเห็นไหมคะประมาณนี้เลย นะคลิปนี้นะคะแพทต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าใครอยากเห็นวิวสวยๆนะคะแล้วก็บรรยากาศนะ แล้วก็แพทจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะต้องรอชมชมคลิปต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปพักผ่อนหน่อยเถอะค่ะแล้วก็แบบโหมือดำมากไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวแพทไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมดูตอนต่อไปนะคะ ไปแล้วนะ ขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูบ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ